พี่โมผลการเรียนหนูออกแล้ว
จริงเหรอเป็นยังไงบ้างผ่านไหมน้องรัก
ตกทุกวิชาเลยแม่รู้แม่ต้องด่าแน่เลยทำยังไงดีพี่โม
<laughs> สมน้ำหน้าแกโดนตีแน่แม่ครับผลการเรียนน้องออกแล้วครับ
จริงเหรอลูกไหนมาให้แม่ดูสิ
ทำไมสอบตกทุกวิชาแบบนี้นะฮะ
ก็พี่โมแม่สอนหนูไม่ดีเลย
อ้าวน้องทำไมแกพูดแบบนี้อ่ะ
ไม่ต้องมาพูดเลยสอนน้องไม่เคยจะได้เรื่องถ้ารอบหน้าน้องสอบตกอีกแกโดนตีแน่จะบอกให้
ครับแม่ แกนะแก
หนูไม่อยากติวกับพี่โมและพี่โมโง่เกินไปให้แม่เอาเงินค่าขนมพี่ไปจ้างครูสอนพิเศษดีกว่า แม่
ใจเย็นๆก่อนสิน้องรักเดี๋ยวพี่จะสอนวิชาที่เหมาะกับน้องให้เอง
โง่ๆอย่างพี่โมจะสอนวิชาอะไรได้หรอ
วิชามวยไทยไงอย่างแกต้องเรียนวิชานี้แหละน้องรัก
พี่โมขนมอะไรมีลายมินเนี่ยนด้วยขอหนูกินมั่งสิ
ขนมพี่ทำไมพี่ต้องให้ด้วยงั้นหนูจะฟ้องแม่บอกว่าพี่โมขโมยเงินอุ้ยใจเย็นๆก่อนน้องรักอ่ะพี่ให้กินก่อน
เย้พักนี้พระเจ้าช่วยกล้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 วยช็อก โอ้ยหอมกลิ่นกล้วย อร่อยจังเลยพี่โม แล้วพี่โมซื้อมาจากไหนหรอ
พี่ก็ซื้อมาจากเซเว่นแล้วก็ร้านค้าชั้นนำใกล้บ้านเรานี่ไงอุ้ยนี่กินหมดเลยเหรอ
ก็มันอร่อยอ่ะพี่โมแม่
น้อง โทรแกล้งมันดีกว่า
โอ้ยโทรมาทำไมตอนนี้เนี่ยเกมกำลังเครียดเลยแบตก็จะหมดแม่พี่โมแกล้งไอ้โมนี่แกล้งน้องทำไมแกอยากโดนตีเหรอฮะ
ใจเย็นก่อนครับแม่ขี้ฟ้องจังนะน้องรักถ้าอยากเล่นเกมไม่สะดุดแบตไม่มีหมดอ่ะนี่
โหลด Nox Player ในคอมพิวเตอร์มาใช้สิ เล่นได้ทุกเกม จอใหญ่เล่นง่ายใช้งานฟรี
โอ้โหโคตรดีเลยพี่โมงั้นหนูไม่ใช้โทรศัพท์ละ
ฝากถึงคนดูถ้าคลิปนี้ถึง 200,000 หัวใจใน 3 วันจะลุ้น 1 คนโชคดีได้รับหูฟังบลูทูธ Redmi AirDots 2 ไปด้วยนะ
นี่เป็นกิจกรรมของ Nox Player
น้องรัก ไปเอาน้ำในตู้เย็นให้พี่หน่อยสิ
ได้ครับพี่โม แม่ครับไปเอาน้ำในตู้เย็นให้หนูหน่อยหนูไม่ว่างเล่นเกมกับเพื่อนอยู่ครับ
แป๊บนะลูกรักไอ้โมอยู่ว่างๆไปเอาน้ำมาให้น้องหน่อยอย่ามัวแต่เล่นเกมไป ครับแม่
พี่โมไปเอาน้ำให้หนูหน่อยแม่ใช้พี่โมไปเอาอะ
ได้สิน้องรัก
ใช้ง่ายจริงๆเลยพี่โมเนี่ย
คนเหลี่ยมเยอะอย่างแกต้องเจออย่างนี้แหละน้องรัก
ทำไมน้องไปนอนอยู่แบบนั้นล่ะลูก
น้องกินน้ำแล้วเผลอหลับไปครับแม่
ช่วงนี้แกกล่อมน้องให้หลับดีนะเนี่ยเดี๋ยวแม่ให้รางวัลดีดีดีมากลูกรัก
นี่น้องรักแกหยุดกินไดเอทโกโก้ได้แล้วแกชักจะผอมเกินไปแล้วนะ
หยุดกินไม่ได้หรอกพี่โมไดเอทโกโก้ช่วงนี้กระแสแรงมากใครๆก็พูดถึงเป็นโกโก้ครีมที่อร่อยมากเข้มข้นหอมโกโก้จริงๆไม่จกตา
โอ้โหแล้วไงต่อเอาให้จบเลยน้องรัก
ดื่มแล้วคุมหิวเผาผลาญได้ดีมากเลยนะพี่โม
มีต่ออีกไหม
ยังมีอีกพี่
จัดไป
ลดน้ำหนักแบบไม่ต้องอดของหวานฟินมากเลยพี่โมใครกำลังหาตัวช่วยอยู่ผมแนะนำตัวนี้เลยเด็ดจริง
จบแล้วใช่ไหมพี่จะไปแล้วนะ
จะไปไหนพี่โม
ไปหาซื้อมากินนี่แหละทนไม่ไหวแล้ว
ลูกรักเลิกเล่นเกมแล้วก็ไปนอนได้แล้วลูกมันดึกแล้วนะ หนูยังไม่ง่วงแม่หนูจะเล่นเกมกับเพื่อนถ้าไม่นอนเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ไม่ให้ตังค์ไปโรงเรียนนะ ถ้าไม่ให้หนูก็ไม่ไปโรงเรียนสิหนูก็ไม่อยากเรียนอยู่แล้ว พูดยากพูดเย็นไอ้ลูกคนนี้นี่โมลูก
ครับแม่
นั่นแกแต่งตัวจะไปข้างนอกเหรอ
ใช่ครับแม่ผมนัดเพื่อนไว้
งั้นก่อนจะไปมากล่อมน้องนอนให้ได้ก่อนไม่งั้นไม่ต้องไปเลย
สบายมากแม่แม่ออกไปก่อนไปเดี๋ยวโมจัดการน้องเอง หวัดดีน้องรัก
พี่โมมาเล่นเกมกันเร็ว
พี่บอกให้เลิกเล่นเกมแล้วก็ไปนอนได้แล้วไอ้น้องรัก
พี่โมคิดว่าตัวเองเป็นใครมาสั่งให้หนูนอนขนาดแม่บอกให้หนูนอนหนูยังไม่นอนเลย
แม่น้องหลับแล้วครับ วันนี้ไปโรงเรียนวันแรกเป็นไงบ้างน้องรัก
ไม่อยากไปโรงเรียนเลยพี่โมครูตีหนูด้วย
เฮ้ยครูตีได้ไงน้องทำอะไรผิดเหรอ
ก็ครูสอนเย็บผ้าแต่หนูไม่ยอมทำอ่ะ
เย็บผ้าก็ดีแล้วนี่ฝึกสมาธิทำไมไม่ทำล่ะน้องรัก
ที่หนูไม่อยากเย็บผ้าเพราะว่าหนูได้หมดไงพี่โม
<laughs> ต้องอย่างนี้สิน้องรักสมกับเป็นน้องพี่จริงๆ
<laughs> พี่จะเอาปะล่ะ
เฮ้ยใจเย็นก่อนน้องนี่ก็พี่มึงนะ
พี่แล้วไงอ่ะไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะครับพี่โม ไอ้โมนั่นแกทำอะไรน้องน่ะ
กำลังจะปลุกน้องขึ้นมานอนบนโซฟาครับแม่
อ๋อ กลับจากโรงเรียนก็หลับเลยเหรอลูกรัก
เปิดเทอมวันแรกน้องน่าจะเพลียครับ
แกก็ดูแลน้องดีๆนะอย่าให้เพื่อนที่โรงเรียนแกล้งน้องได้ล่ะเข้าใจไหม
ได้ครับแม่
แม่ไปแล้วนะ พี่โมแม่ให้ตังค์หนูมา 1,000 ไปซื้อขนมกินกัน
จริงเหรอน้องไหนเอามาให้พี่เดี๋ยวพี่พาไปซื้อ
ซื้อไอติมให้หนูกินด้วยนะที่เหลือพี่โมเอาไปเลย
ได้เลยน้องรักมีตั้ง1,000กินแค่ไอติมนั่นนะโง่จริงๆเลยน้องเรา
นี่ลูกๆเห็นตังค์แม่ไหมตังค์แม่หายไป 1,000
เดี๋ยวก่อนนะน้องเงินนี่
แม่ครับหนูเห็นพี่โมขโมยเงินแม่ดูมือพี่โมสิ 1,000 บาทพอดีเลย
แม่ครับคือว่าตังค์นี่
ยังจะมีหน้ามาพูดอีก
คราวหน้าคราวหลังก็ขอกันดีๆสิไม่เห็นต้องขโมยแบบนี้เลยเดี๋ยวน้องเอาไปทำเป็นแบบอย่างนี่ลูกอย่าไปทำตามพี่โมนะแบบอย่างที่ไม่ดีแบบเนี้ยแม่ไม่ชอบครับแม่ เจ็บไหมพี่โม ยังจะมีหน้ามาถามอีกนะแกนั่งลงเดี๋ยวนี้เลย
แม่บอกขอดีๆก็ได้พี่โมไม่เห็นต้องขโมยเลย
อ๋อขอดีๆงั้นเหรอ แม่ครับวันนี้ที่โรงเรียนครูด่าหนูด้วย จริงเหรอลูกครูคนไหนมาด่าลูกแม่ได้เนี่ยเดี๋ยวแม่จะโทรไปที่โรงเรียนแล้วเอาเรื่องมันให้ถึงที่สุดเลยครูคนนี้นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อีกแค่โดนด่าทำเป็นมาฟ้องแม่แม่ตอนเด็กๆผมโดนครูตีทุกวันเลยไม่เห็นแม่ว่าอะไรเลยสมควรโดนตีแล้วแกอ่ะดื้อก็ดื้อสอนก็ไม่เคยจำบอกก็ไม่เคยฟัง
วายวายสมน้ำหน้าแม่ไม่รักแม่
แม่ครับเมื่อกี้เห็นป้าประยูนมาถามหาครับบอกว่าจะชวนแม่ไปตั้งวงขาดขาอยู่อะไรนี่แหละครับแม่จริงเหรอลูกแล้วทำไมเพิ่งจะมาบอกเนี่ยเดี๋ยวแม่รีบไปหาเงินก่อนฝากดูแลน้องด้วยนะไปแล้วแม่ไปแล้ว ได้เลยครับแม่ แม่ขอไปด้วยได้ไหมหนูไม่อยากอยู่กับพี่โมพี่โมชอบตีหนู อ้าวนั่นน้องหลับแล้วเหรอนึกว่าจะไปด้วยกับแม่
อ๋อไม่เป็นไรครับแม่เดี๋ยวผมดูน้องให้เอง
วันนี้ไปสอบมาเป็นยังไงบ้างลูกสอบผ่านอยู่แล้วแม่ผมอ่านหนังสือทุกวันเลยดูสิแม่ได้10 คะแนนเต็มเลยเก่งมากเลยลูกได้เต็ม10เลยเหรอเดี๋ยวแม่จะซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่ให้น้องก็ดูพี่เป็นตัวอย่างไว้นะจะได้เรียนเก่งๆเหมือนพี่เขา เก่งอะไรกันแม่หนูเห็นพี่โมนั่งแก้คะแนนอยู่เมื่อกี้ที่จริงพี่โมได้0 คะแนนครับแม่ มึงจะพูดทำไมว่าน้องกูจะได้มอเตอร์ไซค์ใหม่อยู่แล้ว ไอ้โมนี่แกหลอกแม่เหรอ ไม่ได้เรื่องสักอย่างไอ้ลูกคนนี้อย่าฝันเลยว่าจะได้มอเตอร์ไซค์คันใหม่ พี่โมหนูขอโทษนะเมื่อกี้หนูเผลอพูดหลุดปากไปนะ <laughs>
ไม่เป็นไรเลยน้องรักไม่เป็นไร
ถ้าไม่เป็นไรงั้นไปกินขนมกันไหมพี่โม อย่างแกต้องกินโปรตีนเท่านั้นแหละน้องรัก เลิกเล่นกันแล้วก็มากินข้าวได้แล้วลูก
น้องหลับแล้วครับแม่
เฮ้ยเหนื่อยจังเลยวันนี้ วันนี้เงินเดือนออกแล้วไม่ใช่เหรอเอามาซะดีๆโอ้โหจำวันดีจริงๆเลยนะแม่มึงเอา ทำไมรอบนี้เงินเดือนน้อยจังพ่อมึงบริษัทได้รับผลกระทบจากโควิดช่วงนี้ก็แย่กันไปหมดเลยอ๋อจริงด้วยโควิดกำลังระบาดดูแลสุขภาพด้วยนะพ่อมึงแม่ครับแต่หนูเห็นพ่อเอาเงินซ่อนไว้ในรองเท้าแล้วก็ไว้ใต้เบาะรถยนต์ด้วยครับแม่ จริงเหรอลูกมันซ่อนเงินจริงเหรอไอ้แกตายแน่วันนี้แกจะไปฟ้องแม่ทำไมเนี่ยโมฝากจัดการน้องหน่อยพ่อไปแล้วนะ
ได้เลยครับพ่อไม่ต้องห่วง นี่น้องรัก แกบอกความลับของพ่อให้แม่ฟังทำไม นี่แกเลือกข้างผิดแล้วแกรู้ไหม
พี่โมนั่นแหละเลือกข้างผิดขนาดพ่อยังไม่รอดเลย
คราวนี้รู้ยังว่าควรจะเลือกข้างไหน มีคนถามว่าน้องมีเสื้อตัวเดียวเหรอ มีแต่เสื้อสีส้มเหรอ ใส่เสื้อตัวเดิมอีกแล้ว ฟังเอาไว้นะ บ้านหนูมีหม้อหุงข้าว
บ้านหนูมีหม้อหุงข้าว
แม่ครับหนูอยากกินขนมแบบพี่โม ไอโมแบ่งขนมให้น้องกินบ้างสิลูก ครับแม่ ตุ๊กตาสวยจังพี่โม แม่ครับหนูจะเอาตุ๊กตาแบบพี่โม ให้น้องเล่นด้วยหน่อยตุ๊กตานั่นนะ แม่แต่นี่ของผมนะครับ เดี๋ยวน้องก็เล่นพังอีกอะของแกงั้นเหรอ อันนี้เงินแม่ซื้อ เป็นพี่ต้องรู้จักเสียสละเอาให้น้องเล่นซะ ครับแม่ อ๋อ ขอบคุณนะครับพี่โม เล่นกันดีๆล่ะอย่าทะเลาะกันอีกเดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวให้กิน ได้เลยครับแม่ เล่นอะไรกันดีน้องรัก เอาโทรศัพท์ของพี่โมมาให้หนูเล่นเกมสิ นี่มึงยังจะเอาอีกเหรอ ถ้าไม่ให้หนูจะฟ้องแม่นะ แม่